motorcycle custom เครื่องยนต์ 2 จังหวะที่ได้รับการบันทึกลงใน Guinness Book ว่ามีจำนวนลูกสูบมากที่สุดในโลก ชื่อของมันคือ Tinker Toy ตั้งชื่อตาม B-17 Flying Fortress เครื่องบินทิ้งระเบิดของ Boeing ที่ใช้ในสงครามโลกครั้งที่ 2 ผู้ที่สร้างเจ้า Tinker Toy ขึ้นมาก็คือไซมอน ไวท์ล็อก เขาเป็นผู้ที่คลั่งไคล้ในการ custom motorcycle มาตั้งแต่ไหนแต่ไร เขาเคยสร้าง motorcycle 9 ลูกสูบแบบที่เรียกว่า Triple Triple กับ motorcycle 7 ลูกสูบเรียงมาก่อน Tinker Toy ไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อความเร็วสูงสุด ไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อพละกำลังแรงม้าที่สูงสุด แต่มันสร้างขึ้นมาเพื่อบันทึกสถิติลงใน Guinness Book ในฐานะของรถ motorcycle 2 จังหวะที่มีลูกสูบมากที่สุดในโลก โดยที่ไซมอน ไวท์ล็อกใช้พื้นฐานเครื่องยนต์มาจาก Kawasaki KH250 เป็นเครื่องยนต์แบบ 2 จังหวะ 3 ลูกสูบเรียง Kawasaki KH250 ผลิตขึ้นในปี 1976 จนถึงปี 1977 ปริมาตรความจุ 249 ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศ ให้พละกำลัง 28 แรงม้าที่ 7,500 รอบ เครื่องยนต์ลูกนี้ถูกออกแบบให้วาง layout แถวละ 8 สูบ ฝั่งละ 3 แถว ทั้งหมด 6 แถว เท่ากับ 48 สูบ จ่ายน้ำมันด้วยคาร์บูเรเตอร์ 1 ตัวต่อ 1 แถวลูกสูบ เพราะฉะนั้นรถคันนี้จะมีจำนวนคาร์บูเรเตอร์ทั้งหมด 6 ตัวด้วยกัน สายคันเร่งจึงถูกออกแบบมาให้เป็นแบบ 1 แยก 6 และคันเร่งที่ค่อนข้างจะหนักมือ ทำให้ต้องออกแรงมากพอสมควรในการบิดคันเร่ง ชุดเกียร์และระบบขับเคลื่อนล้อหลังนั้นยกมาจาก BMW R100 รวมทั้งชุดพักเท้าของคนขับด้วย ทำการดัดแปลงส่วนหลังเล็กน้อยเพื่อให้เข้ากับตัวรถ วงล้อทั้งด้านหลังใช้วงล้ออลูมิเนียมของเฮกอน ส่วนอุปกรณ์อื่นๆในด้านหน้าทั้งหมดยกมาจาก Honda Goldwing เช่น ซี่ลวด ดุมล้อ ดิสเบรก คาลิปเปอร์ รวมทั้งโช้คอัพ ที่มีการเสริมสปริงด้านนอกเข้าไปเพื่อรับน้ำหนักของตัวรถที่มากถึง 600 กิโลกรัม โปรดระวังหากรถคันนี้จะล้มทับคุณ แล้ว motorcycle ขนาด 48 สูบ 4,200 ซีซี เขาใช้อะไรในการสตาร์ทเครื่องยนต์ คำตอบคือเขาใช้เครื่องยนต์ 125 ซีซี ขนาดเล็กที่อยู่ด้านหลังของเครื่องยนต์หลักในการสตาร์ทรถ โดยตรงที่ประกับคันเร่งทางด้านขวามือนั้นจะมีคันโยกเล็กๆ ซึ่งตรงนั้นก็คือคันโยกสำหรับเร่งคันเร่งของเครื่องยนต์เล็กที่ใช้ในการสตาร์ทรถ โดยที่เครื่องยนต์เล็กจะถูกติดขึ้นมาก่อน จากนั้นก็ใช้กำลังจากเครื่องยนต์เล็กไปหมุนให้เครื่องยนต์หลักติดขึ้นมา และเมื่อเครื่องยนต์หลักทำงานแล้วก็ปิดเครื่องยนต์เล็กซะ นั่นหมายความว่าถ้านับจำนวนลูกสูบเพียวๆแล้วรถคันนี้มีตั้ง 49 ลูกสูบเลยนะ และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของรถ motorcycle คันนี้ก็คือ สามารถจดทะเบียนได้ถูกต้องตามกฎหมาย ดูได้จากป้ายรถที่ได้จากการจดทะเบียนมาอย่างถูกต้อง ถ้ามีคนมาเสนอราคาเพื่อซื้อรถคันนี้นะเหรอส่วนตัวแล้วฉันไม่อยากจะขายนะ เพราะสำหรับฉันจำนวนเงินมันไม่สำคัญเท่าไหร่นะ แต่ถ้ามีข้อเสนอสักครึ่งล้านปอนด์ขึ้นมา ก็อาจจะคุยกันได้อยู่นะ แต่อย่าบอกเมียฉันล่ะ ลุงลุงป้ายรถลุง